สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยออกมาแต่เหตุวัด น้องแทนบ่สบายอันแหละทงหลีกเอามาให้กูนะแม่ในกระตาหลดนะ สาวเอิญพาลานมา บ่สบาย น้องแทน ก็เลยพาลงมาหาหมอ เอาคือบอกเขาไป มีแขกบ่ กรุณาใส่ผ้าปิดปาก เยินมือเอาแม่ ปาน่ะพากันเข้าห้องหมอเขาเจ้า
แค่ตัวเมื่อปากมันหักหัวควัน
เอิญ ออกมาอ่านซะก่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อเอาผ้าปิดปาก
เขาอ่านหนังสือบ่เป็นพี่น้องเขาก็เลยย่างสลูสลูเขาเลย
อะไร เอออีหลีเด้อพี่น้องทำแม่เราอ่านหนังสือบ่เป็น
สบายดีพี่น้องโอ้ยบ่ได้เบิ่ง
ผ้าปิดปากก็บ่พากันใส่พี่น้องเอ้ย ร้านบ่สบายแล้วพากันลงมาอย่างๆอย่างๆ ไผเนี่ย ไผ หำ หำเป็นจังไดดุ หึ ทุญา
ทุญาเห็นกล่องแล้วทุญาเลย
ทุญา ทุญาก็ดีจนสิบ่มีหอดแห้งเลย จนสั้นยืนเอามานะเฮาเสร็จโตให้
คันค่ำเลยแน่นี่ยาวก็เว้นนะ
บางงามบ่เมื่อยก็สั่งเด้อลูกเด้อ ให้อีพ่อไข่มึงเอานมให้เด้อ เด้อ
อืม อัน ให้แม่มันผูกแขนเอาหน่อยเด้อเวลามันนอนหลับเด้อ
มื้ออื่นแล้วก็ไปหน้าพ่อเฒ่าขมวน
อืม
แม่จะ มือนะจะว่าจะว่าตัดนะจะตัดให้มันนะจะผูกแขนมันแหละ
ตัดก็ตัดย่อยมันซื่อๆ
ตัดย่อยมัน
ตัดยาวมันบ่
บ่ได้ตัดสินออก โอ้ยอีมันไหนผูกแขนเอาเลย
ข้างนั้นเลยครับ
อีมันไหนผูกแขนเอาเลยเช้าแล้ว คันบ่เช้านี่มื้ออื่นฮอดหมอหมันใดคันบ่เช้านะ
หันใจยากมันตันดัง
ยันปอดขึ้นนะเดียวนี่
ไปหาหมอสอนเขาก็ว่าปอดนั่นแหล้ว
อ้าว <laughs> โอ้ยเซ็นให้แน่แม่
ยัง เบิ่งสิย่อมือบ่ขึ้นยังสิมาชี้หน้ากันอยู่ ใส่ลิกเด้ ลิกมานำอยู่
ชี้หน้าเลย เทียบตีนใส่
เออยังมีแห้งอยู่
เทียบตีนใส่แม่
เยือนว่าสิเอามานำเลยบ่มาโทรมาใครเว้านำจังได้มานำ
ตะกี้บ่ให้ใกล้
หำสิมาอยู่ในอีพอไข่บ่ เออ มาดมหำเขาบ่ จนบ่มีฮอดเสียงพี่น้องเอ้ย เอาลงย่างนะลูก กรุณาใส่ผ้าอัดปาก
โอ้ยแม่บ่ลง
พี่น้องสาวเอิญกับบ่มีผ้าอัดปากนะเท่าแม่กับบ่มีน้องแทนกับบ่มี
สบายดีพี่น้อง พากันย่างลู่ๆครับบ่ได้เบิ่งเลย
หมอน่ะกับบ่มีผ้าอัดปากนั่น
แล้วบ่มีขายฝากเขาถ่ายอยู่ดอก
มีแต่เฮาผู้เดียว
ปักส่องกับ ปักส่องกับ
ปากช่องเขาก็ปิดเลย
ก็ปิดเพราะว่าอันไปซื้ออันน่ะมื้อนี้เขาบ่อยากให้เพิ่นเข้า
ปักส่องเริ่มติดลายแล้วลูกอันตำรวจมาสองสามคน เขาเอาไปมื้อนี้
ก็มีแต่ไปเที่ยว หำ โอ้ย
ไอ้นิดกะเขาเอาลงมามื้อนี้ เดี๋ยวผู้ชาย
ผ้าออกบ่เอิ้น
ได้ง่ายๆนะ
ได้ง่ายๆบักใหญ่บ่เอิ้น
เจ็บแห้งดีดอน 2 โล 4ยังสิใหญ่ ถ่ายไปเป็นทีวี อย่าเห็ดปลดตัวแอะเลยครับ
โทรให้เขามานอนพี่เด้อมื้อแลงนะเด้อ มันไข้นะ
เอามาเชื่อกูเลย
บ่มาก็บ่ให้เอาเมื่อบักหำนะ
ลงอย่างดูครับ ห้ามลงแหนบเนาะ ลงถึงตีนเชลิกได้ไหม
อ่ะถือ
โอ้บักหำสิไปหาหลีกเด้อนะ
อ่ะถือตีนแล้ว
ยังแห้งอยู่ยังมีแห้งอยู่
สุกแต่ละตัวเราจะใส่ว่าได้จะเริ่ม
โอ้ยอย่าบายแม่แม่แม่ สกปรกลูกมันแห้งลูกไผ่ร้ายนะ
ไม่ใช่ลิกเด้ลูกฉี่หนะมันดู
ใส่ลูกใส่สีหลีกดูในใส่หลีกนะ ปงใส่กระนังหัน พี่น้องเอ้ย
มันครึ่งจะพอ
ไข่ได้หัก แบบว่าคนบ่ขี้หายว่าง่ายๆ
ดื้อพอ
เป็นอย่างทุก
สบายเลย อันว่า ลงเสมอเลยไปเขาก็บ่ได้เอามาสั่งบ้านให้ปัง โอ้ยอยากนอนกับบ้านนี้ก่อน
ไข่แต่ยังคำคำสำนี้เลยไข่
มาหน่อยจนเหลือแต่ห่าง
เชียงยังเชียงมาบอก
อันนี้ไว้ นี่ไว้ เออ นี่ไว้ นี่ไว้
ใครแต่หมอบ่แค่
เอาผ้าเช็ดดังมาได้ไหม
เบอร์โทรไหน
มือจื่อจำเบอร์โทรกันไปเอาโทรศัพท์ตั้งโต๊ะมาดูเอิญ
เอาห้องกูก็ได้ 03
เรื่องนั้นในกระตารถนะเอาโทรศัพท์ตั้งโต๊ะมาให้นะแม่
เฮ้ย นั่นในห้องเฮานะ
ดึกดึก หนีไว้ลูกหนีไว้
จุดห้ามใจทางปากค่ะค่ะ
ชื่อยัง
แทน030ไอ้ดวง972 5132อย่าดึงลูก
จักปีล่ะ
ปี2 เดือน <laughs> อย่าดึงลูกจะน้อยจะน้อยกะจะน้อยเอ็มมอมาเอาออกหาย
ขายจักมื้อล่ะ
3 มื้อ 4 มื้อแล้วบ่
สามมื้อนี้
3 มื้อนี้เอาเมื่ออยู่บ้านห้อยปัง เขาเอามา เออ เพิ่นสิหาย
มีน้ำมูกบ่
มี เพิ่นสิหาย
ไอน้ำอยู่บ่
ไอ
ไอนี่แหละไอแตกหรือไอ
แตกอยู่ได้ โขกโขกอยู่ หำ
เป็นได้จักมื้อล่ะ
เฮ้อ ฮะ
เป็นจักมื้อล่ะก็
3 มื้อ
สามมื้อนี้
หำ นี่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 อ่ะอ่ะนี่อ่ะ เอ้ยมันโบแม่นสัมผัสแล้วเฮ้ยอัน
แค่ที่ดึงออกแล้วนะ
นั่น
ล้าง
บ่ดึงลูกบ่ดึง อ่ะดีขึ้นเอาออกให้ มีไข่อยู่ไหมดวง เร็วเร็ว คนเก่ง
ใช่ธรรมดาบ่
แล้วแล้ว บ่ทำแล้ว เก่ง เก่ง เก่ง
หำ เฮ้ย ฝนสิตกลัดทางแล้วนี่
<laughs> ปิดปากไว้ ท่านหมอคนไหนปิดปากลูก มันจะมาดึงของอาลง ปิดไว้
เห็นเนาะ
ตะ ตะ
แกะถุง
ตะ เอามา มาแกะถุง แกะถุงลูก แกะถุง โอ้ย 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 เออ ดีแหละ
ยัง
ปิด